บัดนี้เป็นครั้งที่92ตรงกับวันที่9กลุมภาพันธ์2 5 6พข้าพเจ้านายเสริมสุขแก้วเขียนขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บ,บูชาแด่องค์พระคำปฏิเทราเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอทเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระนรตะไตรครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงะดันให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัตยายมนต่อไปบทสวดชุดุเทวดาสมันตาจักวารรสุวาตาคัจโตเทวตาสัทธมังมมนิดาจัตสาสุนันตุสักโมคาทัง สักเคกามีจารุภีคริสิขารตเตจันทาฤกษ์วิมานีตีปีรติจักขามีตะโรวานาคาเนียหาวัทุมีเขตเตหุมมาจะยันตุเทวาชราทวิสมีอยากขาคันทพนาคาติดทันตาสันติเกยังโมนิวัจนังสาทวมสุนันตุธรรมะสวรรค์าโรายัมทันตา ธรรมะสวนาการโอ้ยยัมพัทันตาธรรมะสวนาการโอ้ยยัมพัทันตาบุตรนักการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบุวรสัจจริยาคธา นัตถ <ar> ิเมสระนังอันยังพุทโธมีสระนังวรังอิทินาสัจวัชนาสุติเมหูตุสปทานัตถิเมสระนังอันยังธรรมโมมีสระนังวรังอิทินัสัจวัชนาสุติเมหูตุสปทานัตถิเมสระนังอันยังสร้างคฆูมีสระนังวรังอิทินาสัจวัชนสุติเมหูตุสปทาบทสวดมาริโกนโศทิอธิกาคาถา มหการุโกนาโทอัธยาสพปานินังโเรตวปาธรรมีสัพพาปัตโตสาโพธิมุตตะมังเอตินาสัจวัชนะมโหตุสาวภุปทวามหการุโกนาโทหิตายาสพปานินังโเรตวปาธรรมีสัพพาปัตโตสราบโพธิมุตตะมังเอตินาสัจวัชนะมโหตุสาวภุปทวามหการุโกนาโทสุขายาสัพปานินังโมเรตวปาธรรมีสัพพา ปัตโตซโาโผลติมุตตมังเอตินาสัจวัจเจนะมาห้องถุสภูปัทวาบวชสวดมหาสมัยสูตรเอวมมัมเมสุตังเอกังสมยายังภะคะวาส,าสรรักเฆสุวสัติกะปีวะสมิงมห ah ah uh า,มา, hi hi uh he he าวันีมหาตาภิกขุสังเขนาสัตถิงวัจจมาติหิภิกขุสเตหิสัพเพหีวะอรหันเตหิทัสสะหีโลกะทัตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันิปตตาหุนติภะคะวันตังทัสสนายาภิกขุสังคันจา อาตโคจะนงสทาสาดิการังเทวนาเอตาตโคสีอาญโคภคกวัสสเกสุวาระปิกบิงวิหารติกับปีรสมิงมหาวันีมหาตาปิกูสร้างเคนะสัตทิงปัจจมัติเฮีปิกูสเตหีสัพเพหีวะอรหันเตหีทัสเฮีจะโลกธาตูหีเทวตาเยปุเยนาสันิปติตาหุนติผักวันตังทัสนยาปิกูสร้างกาญชายานุนามายาปิเยนาภวาเตุสังกมัยยามอุสังกมิตวา พระคตวตสัตย์เกปันเจกขาทาปัสเสยยมาติอัตคตาเทวตาเสยยะทาปีนามะพระวาปุริโสุสมาจิตังวาภาหังปชาดายาปชาดิตทังวาภาหังสมิเชยยะเอวอนมัสุทาวาเซสุตีเบสุอันติตาปะกรตุปุระตุปาตุระหังสุอัตคตาเทวตาภปักรตังอภิวาเทวตวตังเอกมังตังอัทขังสุเอกามันตังติตาโคเอกาเทวตาปักรตโตสัตติเกอิมังคาทาปัสเสี Nah, sebaju bawa dan seming ke wak kaya sama kata akha tamha imang tapa cang tak kita jawab sang kan ti atau ku pada tiap tiap apa itu sang ke imang kah tak apa si tak tak figur sama cang kita atau ujung makang sara tiwa ni tak hingga tiwa inti Yani ni lakukan ti pat kita ti atau ku pada tiap apa itu sang ke imang kah apa si เฉตวาคีหลังเฉตวปริฆาอินทาคิรนหกห้าจามาเมชาเตจรันติสุฮาวิมาดาจุคุมตาสุทันตาสุโสนะข้าเตอัตะข้อปราเทวตาภาคโตสัตติเกอิมังคารังอภัสีเยเกสีพุทธสระนักตาสีนาเตกามิสันติอภายยะปุมิอายะมนุสรังทีหังธีวกังประเสริฐสันติทีอตะข้ภัคขวาปิกูอามันทีสีเยผู้เยนาปิกขเวทัสสุโรภตาตุสุเทวตาสันนิปฏิธาหุ่นตีถากตังทัสลายาปิกูสร้างกันจา ยีปิเทปิกะเวะอะเฮสุงอาทิตตมาตนาังระหัสตัวสัมมาสัมพุทธาเตสัปปิพุตังเอตระมิยีวะเทวตาสารีเบตตาอะเฮสุงเซยยาทาปีไม่หังเอตระหียีปิเทปิกะเวปปะปิสันติอนาคตมาตนาังระหัสตัวสัมมาสัมพุทธาเตสัปปิพุตังเอตระมิยีวะเทวตาสารีปริตตาปะปิสันติเซยยาทาปีไม่หังเอตระหีอาจิขิตสัมมีปิกะเวเทวังนามามีกิตติสัมมีปิกะเวเทวังนามามี เทสิษสามีพิกเวทีวัคยานามามีทังสนัฐาสาธทงมนาสิกรโรธาพาสิษสามีธีเอวามพันเตติโคเตปิคูภะกวบโตปัญจโสสุภาวะเอตธาโธจาซีโรกรรมกมลกัณฐามียถาภูมาจิยาศิตาเยสิตาคิริขะมันลงไปชิตาตาสามะหิตาโอทูสีห่าวะสันลีนารมมาซาปิสัมปโนโอทาตมลาซาสุทธาเวนัสามานาวีดาปิโยปจเตยัตตาวาวานกาปิลตเว ตตมญิสธาสวัคีสันตตเทวกายพิกันตาเตวิชนาพิกาวเตจัตตมรรงสุตวพุทธาสัสนังเตสัปตะนะหุยังอนุสาสัสนังปิกิสตามัทคุงสาวสสตริงสังเอกสาสนังอนุสาธริัตมทธคุงปิกมันทะหะสักุงทิสัสสภุทธาอหงตานจ่าสาพองอภิญญายาอคิตวานาจักมาต่ตมญจิสธาสวัคศีสัสนตตีเทวกายะพิกันตาเทวิชนาพิกาว ยิวหักกิติสันิคิเท็นอนุบาโสสัตาสัทสบายคาฆาปุมากาปิรัตถวาอิที่มตุชูติมตุวันนาตุยาสัสโนโมทามานาอภิกรรมุอิโคนะสมบทิญวนังสาสัสสะเฮมะวายาฆาตตวานิโนอิที่มตุชูติมตุวันนาตุยาสัสโนโมทามานาอภิกรรมุงปโคนะสมบทิญวนังสาตาคิราติสัสสะยาฆาตตวานิโน อิทธิมัตัวชูติมัตัววันนาตัวยาสัสนโมทามนาอภิกมุงพีคู่นางสมบทิ่วันังอิเจเตโซตัสคายาคาตวันนิโนอิทธิมัตัวชูติมัตัววันนาตยาสัสนโมทามนาอภิกมุงพีคู่นางสมบทิ่งวันังเวียดซาเมตตาปันจสตายาคาตวันนิโนอิทธิมันตัวชูติมัตัววันนาตัยาสัสนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมบทิ่งวันัง คุณผิโลราชสีค์กเวปุราสานิเวสนังพี่ยนังสัตาสาสังยังคา์นังโบรสาสติคุณผิโลราชสีห์กู้พประกาศสมิติวงว์นังปุรีมันจาทิสังราชาตาตารัตโธวัสาสติขันทบพานังอธิบดีมหาราชายาสาัสิโสกุตาปิตัสสาภาห์วอินทบมานามหาภรราอิทธิมตโชติมตังว,ว,วนนาโูยาสาัสนโอโมทามานาอภิกรรมุงพีคู่นางสมิติวงว์นัง ทักขีนัจจาที่สังราชาวิรุณโหะปัสสัตติอุิพันธานังอธิปติมหาราชายาสัตส,สีโซ,โซพุตตปิตัสสา,าอินทาม,มานามหาปราอิทธิมาตโชติมาตว,วันดท้าตยาสัตสโมทามานาอภิกรมุงปีคู่นางสมบูิณนนัง อาชีมัญจาที่สังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานาังอธิบติมหาราชายาสัตส,สีสโซปุตตาปีตัสสาพาวอินทามานามหาพราอีทิมโตโชติมตวันนาตยาสัตโโมทามานาอธิกมวงพีโคนางสมบิเทงวันัง ปุตตะรันจ่าทิสังราชากูวโรตัพัสสะสติยาฆานังอธิปติมหาราชายาสัตส,สีโซปุตาตาปีตัดสาภาอินทามานามหาพราอิที่มตชูตชิมตูวันนาทตยาสัสนโมทามานาอภิกม,งงมุงปีคู่หนางสัมพิธิวังปูอดีมาทีสังทตาระทโทรธทักินาวิลุนโกปัชีเมนาวิรูปะโคกูวโรอุตรังทิสังจัตตารเตมหาราชสาสมัมตจัตติทิสา ทัทราอาัารสุวรรณกาปิรอดเวเตสังมายาวินโนทาสาอาคูวัญจาริธาสะทามายาขุเขียนตูเวเทนตูวิภูจาวิภูโตสหาจันทนากามาเศโทจากินนมันตุนี่มันตูจ่าปานาโทโอปะมันโยจาเทวสิโตจมตัตตินิกิตตะเสโนจักขันทภูรโดราชาชาโนสปโออาคูปัญจาศิโคเจวะสิาาพุทธัสาสะสะอิเตจ,จันดีจาราชโองกาภาชาราชูพี โอระมานาอภิกรรมงปีคู่นาสมาติหวนังอ้าคู่นาภาสานาคาเวสนจักรกากาพราจตตาอาคูปยาคาสยาตีพียามูนาทตารัตถจาอาคูราคายาสัสสิโนเอระมโนมหานาคูสภคาสมิติงวนังจีนักดิสหารนาติทิพติชาปาคีวิจักคูเวหายาสาเตวราปัตตาจิตตาสุปตาอิติเตสนังอาภาจตตานาคาสมาสีสุปันโตเขมากาสีภุทโธ สันหาหิวจายหิวพยัญตาราคาสมณสักขูพูทางจี้ตาบรหัตเทนาสุมณอชาติตาอัตโรวัสวัะเสติอิทิมาโตยาสัสสินโอการากัรชามหาภิสมาอสุรัธระเวคัสสาเวปาจิตติสุจิตติจามะหารโทนโมจีสังสารยานาปะโปตตานังสาเทเวโรจนามกาสาหิมะดิงเซนังราหูทพายขมุลนิโยธานีผัดทันเตปีคู่นาสมณีวันังอาโปจะเทวาปฏิจจะเทโชวายุตระทักมู วันุนาวัตุมาเทวาสมุจเจยศาสหะเมตตาคุณกายิกาอากูเทวายาสสิโนทาเซธิทัศตากายาสภะตะวันนิโนอิทธิมาตูชูติมาตูวันนาทูยาสัสิโนโมทามานาอภิกรมีคู่นางสมัยที่หันางเป็นตูจัตเทวาสาริจจะจะมาอยู่เทยามากันทัสซูปริสาเทวาจัทธามคูปรักสิตาเสสูปริสาเทวาสุรามคูปรักสีตาน่ากาตานิปรักสีตวาอาคุมานวะหักา วาสนงวาสุวเสโทสักโกภคะปรินเถโททะเสรษฐัสสะทากายาสาวีนันตวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนาโตยาสาสโนโมทามานาพิกขมงผีขู้นสัมปิทิงวรังทาคูสาภูเทวาชัระมักคีวาติวะอริถกาจารุราชจัอุมาบุปกาสิโนวัดุณาสาธรรมาจอปจุธาจานิชกาสุเรยะาดุจอาคูอาคูวาสินิสิโนทะเสรษฐัสสะทากายาสาวีนันตวันนิโน อิที่มันโตชูติมันโตวันนาโตยาสัสสนโมทามานาอภิกรรมวงพีคู่นางสมบทิงัวนังสมานามหาสมานามาโนสามันสุตมากิธาสุอาคูอาคูมโนจิกาอาธาคูอรรโยเทวายเตโรวาสิโนปารักขามหาปารักขาอาคูเทวายาสัสสิโนทัเสเททัสตากายาสาเพตวานิโนอิที่มัโตชูติมัโตวันนาโตยาสัสสโนโมทามานาอภิกรรมวงพีคู่นางสมบทิงัวนัง สุกากระดุมฮาอวนาอคูเวหัสสหะอุกธาตะไคห้าปาโมกฆ้าอคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาหราชามิสก้าจิยสิโนทัดิขังอาคาปุจโนยติสาอภิวัสติทาเสธีทัสทากายาสาเพนตตวานิโนอิทิมัโตชูติมันโตวันนาโทยาสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสาวิเทงวันังเขียนไม่ได้ดุสิตายามาการกาจิสิโนจำพิตะการามาเชธาจงิมาจ้าสวา นิมาริโนอาคูธาภูปะเรนิมิตาทะเสธีทัสทากายาสาวเพย์ตะวันทีโนอิทิปันโตชูติมันโตวันเนาโตยาสัสโนโมธามานาอธิกรรมอิคูนังสมาติงวันังสัทเทเทเทวะติกายาสาวเพย์ตะวันทีโนนาวันวะเยนากะชุงเยติสัจจะสหอุทาจติมัชิระอุติตมะสวังทักเขีโมขะตะรังนาคังจะารีสหัจิตังสุปรมะปรมัตโตจัปปุตตอิทิมาโตสหสัณนกุรติโสจารสุภะสัมมิทิงวันัง สัพรมารุก so no ah e. e ันังมาห้ามปฏิตติอุปาปโนชูติมโตุพิสมากาโมยาสัสิโสะเทถาอิสระอากูปเยวติโนเตสัญจะมจโตอาคาหิโุปาริวาริโตเตจาศภีอภิกันเตสิทเวสัพระหมกเกมาระเสนาอภิการมิปัสสะกาสสะมันติยังเอธาขันถาภัตธาราชขนัปธรรมตโวสัมมตตาปริวาริตะมะโกจินังอิทิตถะมหาเสโนกัญหาเสนาภิจฎี อานินาตระมาหัจจาสังตบานาพีละวังใะท่าปุจโกเมโกทนายันโตสิจโกต่ทาโสปัจจวาวติสโยยังวเสตันจาสาภะอภินญายญาบกิตวานาจักุมาต่โตมจีสัทธาสวกเกศสเนตเตมาราเซนอภิกามิมาราเซนอภิกันตาเตวิชนะภิกขะโวเตจะอัตตะกรุงสุตวาพุทธาสานังวีตาราเคหิปากกามุงเนสร้างรมปิอินเสจุง สัพเพวิทธสั้งฆ้ามาพายาติตายาสัสนโนวัตติสหภูเตหิสัพกาเตชะเนสุตาเติสุตจุลชัยปกรณ์นโมโมมพตเตชะสหรัตนตยาธรรมิกาเตชาสิทธิปสีธิวาระยาปรมสูราสิทธิพระม,มาจะอินทาจะจะตุโรกาคามพิรักกาสมุทาภูตุงคังคา จสพรามาใช้ยาประสิทธิที่พระวันตุเตใช้ยาช้ยาทรณีทรณีอุทาธิอุทาธีนาทีนาทีใช้ยาชยาฆคนละตนในไร้ไซนีไรใส้เสนามีนุราชพุนอราชีใช้ยาช้คับีรดโสมพีนาเคียนท่านใคีปิชาจพุตการีใช้ยาชาตุนิมิตาโรคีใช้ยาชยาสิงค์ีสุธาธรรมุคชาใช้ยาใช้วุนนามุคขาซาตาใช้ยาชยาจปาัตินาคังกาคันโท ชัยยาคจัโค้นนาตุรองสุขระภุชงเสียหาปัจจักติปาชัยยาชาวุรณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาิบุสิติโนรารีใช้ยาเชื้สุขาสุขาชีวีชัยาชยาธรณิสัตย์สทธาช่วยใช้ยาชยาธรณีสันติสทธาใชัยาชัยามังกราตันยาภวักใช้ยาชยาวรุณายักขีใช้ยาช้ราคษาชุราคษาปุตตชาช้ยาช้พเมินท่าานา ชายาชายาราตทีลาสาชัยชัยาชยาปัทวิงสัพพังชายาชายาอรัตตาปเจกพุทธสาวังชัยาชยมาเฮมาเสุโรหารอฮารินเทวาชัยาชยาปมมาสุราโคชัยาชยาราโควิรุณาโควิรูปโคจันทิมาราวีอินโตจาราเวเตโยจักขเวโลวรดุโอปิจะอคิวาโยจปาชุนโคกุมารโอทาราทาโค อธาราสะมหาทิวาสิทธิตาปชาอายโยอิส e ินสวากาสพาชยารโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจัทษาปะโรจะชัยยกังเอตินะชยเตเชนะชยโสทีภวันตุเตเอตินะโพธเตเชนะโมตุเตชยมังคารังชยโยปิโพทัสสริมัโตอายงมาราสัจปาปิมาโตปาราชโย อุโคสยามโพที่มันตตปโมทิตาชยตถาปมคนาามหิสินโนชัยโยปีผูทัสสาสริมโตอายังมารัชกาพีมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพที่มันตตปโมทิตาชยตถาอินทคนามหิสินโนชัยโยปีผูทัสสาสริมโตอายังมารัชกาพีมาโตปาราชโยอุโโคสยัมโพที่มันตตปโมทิตาชยตถาเทวคนามหิสินโนชัยโยปีผูทัสสาสริมโต ายังมารัชชะปปีมาโตปราชาโยโอโคสยามโพที่มันติโมทิตาชยตาาคูบันคณะมิสินโนชายโยปีผู้ทัสสาสริมัโตายังมารัชชะปปีมาโตปราชาโยโอโคสยามโพที่มันติโมทิตาชยตาธาธาคนาคหะิสิโนชายโยปีผู้ทัสสาสริมาโตายังมารัชชะปปีมาโตปราชาโยโอโคสยามโพที่มันติ โมโทิตาชยตาธรรมะขนามิสีโนชายันงตัวโพธิยามูเรศกยกานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหีชยายชุชายามังคเรอปราชิตตะพันลังเกสีเสปตทิโขคเรอภิเศเกสะพ,พุทธ,ธานังอาคับปโตปโมทติสุนักขาตังสุมังคารังสุปปาตังสุขจิตังสุขโนสุขโตจัสุจสิตังปามาจาริสุ ปทักขินางกายากัรมังวาจากัรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัรมังปฏิจิตรตปทักขินาปทักขินาดิกตวานาดาพันตตปทักขิเนตอัฏฐารธาสุกิตาวิรุณหะพุทธศาสนีอโรคาสุกิตาโหตหาสหสปิยาติพีสุนันตุพนตเยเทวาอัสมิงทานอธิขตาตีคายุกาสทาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทารักขตุสัพพสัตทานังรักขตุสิตาชาสดัง Yakaci patana tei sang safei podeto mano raka yutakare santu, wat sang wat safa jubat rauka cupatawa tei sang ne kaya sukhang kita sukhang ngara arahan tu yata arahang busu tama liya masutang e wamia yang pakawa safa tiyang wihira tiice arata อราเมตตัโคภควาภิกขุอามันเตศีพิขโวตีพระธันเตติเตภิกขุภควาโตปัญจโสสุงภควาเอตาทวจะอุปทาวาภิกขเวตัทธากรอุปทาวาตัทาปฏิตวาสัทธาตุธรรมมัติตาธรรมมาริยมตาสัภพสังขาราอนิจจติตังสัทธาะตัอจารยุจจติอภิชเมิติอภุจิตวาอภิสเมตตวาจิกติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวัณติวิปัสสติอุตานิการโอติสัพเพสร้างขาราอนิจจะติอุปทาวาภิกขเวตัฏฐานาอนุปทาวาตารฏฐิตาวาสธาอตุธรรมะจิตตาธรรมาริยามตาสัพเพสร้างขาราทุคขาติทั้งถถะโพอาจารพุทธีปิชเมตติปุจิตวาอภิสเมตตอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวัณติวิปัสสติอุตานิการโอติ สาเพสร้างขาดาทุกขาอาทิอุปทาวาพิขเวต่ทักทักอดุปทาวาต่ทักรักทิตาวาท่าทาอตุธรรมาธิตาธรรมาริยมาตาสาเพธรรมาอาราตาอาทิตต์ทังแต่ักขตัวชามปุจจติอภิสมัยทอภุจิตวาอภิจิตตวาอจิกติเทเสติอันยาเปตีปัตถาเปตีวิวรติวิภัจติอุตานิกโรตินสาเพธรรมาอาราตาอาทิตตอิธามุจจาภักขวา อธมนาตีพีคูภควัตโตปสิตังอภินันทุนตีบทสวดพระเทกรตคาถาอติตานานประเมยานาะปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงญาธาตีตัมปะฮีนันตังปัตตันจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบ,บันตโยธรรมัง ตัาตัถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตามวิทารุปโภปหะเยผู้ใดเห็นธรรมอาจเกิดขึ้นเฉพาะนั้นในที่นั้นอย่างแจม่มแจ้งไม่งอนเงี้ยนคอนแขนควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวะจิตตะมาตาปังโกเชจมารานังสุเวความเพียรไปกิจเท่ารมวันนี้ใครจะรู้ความตายเมรุ่งนีนหัหนโนนังสาคันเตนะมหเสนะมัจจุนาะพ่อกับียรเพียตรตมุจราซึ่งมีเสนามากย่อมมีสำหรับเราเอวังลิฮาที่ม,มาตาปิง อาหัวรัตธรมตันติทางทางเวพาเทกรัตโตติสตุอจิคเตโมนีวุณีผู้สงบยำเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยดขานท้ากาวันกันคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงระติเดียวกว็น่าชมบทสวดธรรมะสเวคาัจเวคณะสาเพสสร้างฆาดาอานิจจาสังขารค,คือร่างกายจิตใจและลุกรมนำ้รรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสาเพสสร้างฆาดาถูกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและลูกทมนำทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดจ็บตายไปสัพเพธรรมะอรัตตาจริงทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรทึ่ว่า,าว,าว่วา,ว,ว,าว,วของเราว่าตัวเราว่าตนของเราทูวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทูวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสังมายามาริตตพังเราจะพึงตายเป็นท้มรปพโยสานางเมชีวิตัง ชีขอเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอริยต่ตัง,ตงชีคอเราเป็นของไม่เที่ยงวันนังเมนี่ยะตัง,วตง,ตงความตายของเราเป็นของเที่ยงว่ตะโคติจะสังเวชอายางกายโยอาจีดังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนโอขัมภิัฌาวิญญาณชุดโทอันขัทิ้งเสร็จแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะริณฆราอีวะประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่และทั้งหาประโยชน์ไม่ได้ อเนจาวาตรสร้างฆาาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทาวัฏฏธรรมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตวาในโลชันติใครเกิดข,ขึ้นแล้วย่อมดับไปเทสรังอุปสโมสุโคความเข้าไปสมบรุรษละงาสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตามมาาาสตามารันติจักสั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริงสุจัมาริสเรที่ตายแล้วละกำลังจะตายแต่เทวหังมาริสซามิเราก็จกตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตนิเมเอสดสร้างสายโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยบทสวดเมตตาอย่างกินจิ <c oughs> อย่างกินจิกุศลังกรรมมังสพัพเพปิพเตหิกตังปูลยังโนโอรุโมทันตุสุนันตุพโพโตเยเทวาอัศมิงทาเในอธิกตาทีขายุกาสทานหนตุสุกิตาหุนตุทุขปะปมุนจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุขปะปมุนจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุนตุ ตูข้าะมุนจันตูสัพเพอญาติกาสุขิตาหุนตูตูข้าะมุนจันตูสัพเพปิซาสัพเพยักข้าสัพเพเปตาสุขิตาหุนตูตูข้าะมุนจันตูสัพเพอายุปัชยยาสุขิตาหุนตูตูข้าะมุนจันตูสัพเพนักขตาสุขิตาหุนตูตูข้าะมุนจันตูสัพเพเทวาสุขิตาหุนตูตูข้าะมุนจันตูสัพเพสรรมตินังสมิชจันตูโัวบทสวดบูชาดวงปุฏทวด นาโมโพธิสัตโตคติมัญาอิติภะคะวานาโมโพธิสัตโตคติมัญาอิติภะคะวา,านาโมโพธิสัตโตคติมัญาอิติภะคะวาอฏิธนะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิณีทูเปิคารโพธิคารต่หิงต่หิงตาธรรมมาทานิภาวัตุโพชิตาโสวดทิกรตเติาวิหารมันทะเรเทราชมัชาวนาวากาจาพิขาโวสารามิการธาตมิอุวาสกา ขามาเจเทซ่านี้ข้ามาเจสราสัปปานพุทธสุยตาพระวันตุเตชาราปุชาเยบิจาสัมภาวะสร้างเสตัสชะตาอดัมบปปาติกานี่ยานในการธรรมบารังปฏิจเตสาเพปิทุกัสักนรงตุสรขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธรรมมัธราจปุขราสร้างโคโหตุสมะโควะัตถายาจิหิตายาจะอามเฮรักขตุสัทธโมสาเพปิธรรมาจาริโนวุฏฐิสัมมาปุเรยมะ ทำใหอายาประเวททเตศาสนาโหตุสัพเปปีปาริโนพุทธศาสนาสด้สมาธารังประเวทันโตการิเทวปวัสสโตอุทิภวยาสัตตานังสามิทานตูเมธานิมมาตาปิตาจัตชังนนจังรักขติปุตตังอวังธรรมยานราชโนชังรักขตุสาพพทาทิปตาอุโยชนะคถา ทุกขปัตตาจะนีทุขกขา,า,า,าพยาปัตตาจะนีพยาโสกาปัตตาจะนีโสกโหตุสเพปิปาทิโนเอตาวตาจำหิสัมปตังปุญญาสัมปตังสพีททวานุโมทันตุสัมปสิทธิยาธารังทันตุสัตธายสีรังราคะตุสาวพระธาภาวนาภิรตาคุณตุขาชตุเทวตาคตา,าสุบังครคธา โอตุสัพพังสุมังฆัรังราคันตุสัพปเทวทาสัพพพุทธาตุภาเวนะโสที่โหตุเดรันตรงโอตุสัพพังสุมังฆรังราคันตุสัพปเทวทาสัรพธรรมานุภาเวนะสโสที่โหตุเดรันตรงโอตุสัพพังสุมังฆรังราคันตุสัพปเทวทาสัพพสังขารุภาเวนะโสที่โหตุเดรันตรง สัพพีพุทธาพระปธาปัจเจกานันจะยังพระอรหันตานันจะตีเชนารักขังพันธามิสาพพะโสสัพพีพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพระรอรหันตานันจะตีเชนารักขังพันธามิสัพพะโสสัพพีพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพระอรหันตานันจะตีเชนารักขังพันธามิสาพพะโส สัพพีพุธาพระปตตาปัจจีกานันจะยังพระอรหันตานันจะติเชนารักขังพันธามิสัพพโซสัพพีพุธาพระปตตาปัจจีกานันจะยังพระรอรหันตานันจะติเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพพีพุธาพระปตตาปัจจีกานันจะยังพระอรหันตานันจะต่เชนารักขังพันธามิสัพพโส สาพีพุทธาพรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระอรหันตานันจะติเชนารักขัางพันธามิสัพพโซสาพีพุทธาพรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระอรหันตานันจะติเชนารักขัางพันธามิสัพพโซสาพีพุทธาพรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระอรหันตานันจะติเชนารักขัางพันธามิสัพพโซ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยาพระพุทธมนีข้าพเจ้าขอนอมก้าอุทิศถวายเป็นพระรากกุศลแด่สมเด็จพระนังเจ้าเศรษฐกิจพระบรมราชีนาพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรคาลัยขออธิสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพท์สัจจมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แค้วคลาปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ไว้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธากนการสอนในองค์เด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวราทั้งหลายผู้ได้อดโมทานาสาธุการในบุญกุศลนี้บทประสรริทธิประสานพรน้อมส่งอนุภาพแห,ห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอโมโเรตได้จัดสร้างขึ้นแลวะวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าครอบครองอยู่ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพ และลิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำปนวยผลให้เป็นสิริ์งคนแก่ผู้คอบคองและบูชาทุปการเทง